เผื่อว่าอยาก
ไหนเพื่อน
ขับรถเล่นอยู่แถวบ้านเอ็มดีว่าเดี๋ยวฮะมาให้เขาแก้ไม้อยู่
แจ็คอยู่ไหนเพื่อน
อะไรอะ
ฮะ
อยู่ไหน
ไอ้โป้ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเนี่ย
มันเป็นซ้อมเป็นสมองอะไรฮะ
ไปให้พี่เปาแก้แก้ไม้เหรอ
พี่แจ็คอยู่ไหน
อยู่กันเยอะอยู่อยู่เนี่ยอยู่บ้านหัวใจอ่ะบ้านเอ็มดี
เดี๋ยวแก้ไม้เหรอพี่เปาแก้ไม้เหรอ
ไม่รู้แก้
แก้ไม้ใครพี่แจ็ค
อันนี้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
น้องไฮเฟกกับน้องเหมยลี่น้อง
กูแบบกูดูบุหรี่กูดูบุหรี่แอคอะกูแอคอะ กูแอคกูแอคกูแอค
ไม่แก้ไม้เพื่อน
เออ ไม่เขาแก้น้อย ไม่เขาแก้น้อย
เออเขาอยู่ไหม
แฮชแท็กตอนหน่อย
รถไฟลารอยยิ้มไม่เยี่ยม
พี่วาพี่ชายทำอะไร พี่วาอยู่ไหมเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรครับพี่
สงสารไหมสงสารไหม สงสารไหมต้องไปบอกให้ไปบอกครับบอกให้บอกให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมอไซค์น่ะ
อะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนสงสารบอกว่าเผื่ออยากพี่เปาอยากจะแก้
สงสารนะครับผมสงสารมาท้ารบแก้มือ
โอ้
เผื่ออยากจะแก้ไม้เนี่ยร้านโล่งๆ
ผมสงสารท้ารบไปแล้วพี่พี่รับสาร
เหมือนเขากำลังจะบอกว่าสงสารที่พี่แพ้เขาอะ
สงสารพี่กูสงสารไอสัตว์
อ๋อสงสาร
สงสารวันนี้มันไม่วันนี้มันไม่พร้อมวันนี้
อ๋อวันนี้วันนี้มัน bad day ใช่ไหมพี่
วันนี้มัน bad day ก็เพิ่งลงรถมา
ไอ้รถมึงจะเอาไหมล่ะไม้กับพี่แต่มึงจะเอาไหมไอ้รถ
เอาไหมล่ะกูถอดนวดจริงนะพี่
นี่ถ้าเมื่อวานพี่เปาเล่นนะพี่เปาเป็นลูฟี่นะเมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
ลูฟี่เฮียอะไร
โอ้โหเยี่ยมมากโคตรเสีย
ไม่เป็นลูฟี่ลูลูฟี่จริง
เอาไหมอะพี่
เอาพี่แต่งตัวเป็นลูฟี่ไง
ใช่เหรอพี่ว่าพี่แต่งตัวเป็นลูฟี่ที่ไหน
เฮ้ย ดีมีดีฮะ
ที่ไหนพี่แต่งตัวเป็น
อย่าไปดูเลยอย่าไปดูเลยไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวไป search มันพี่เดี๋ยวไป search นึงพี่
ไม่ได้จะไปค้นจะไปค้นทำไมเล่า
เดี๋ยวนึงพี่
เพจ I have ซี พี ยู เลย
ใช่เหรอ
ด้วยเออ
I have ลูฟี่
เป่ากูหลุดจัด พี่เป่ากูหลุดจัด
ไปดูพี่พี่เขือหาเรื่องก่อนพี่เขือ ไปใส่คนละ
ไหนวะ
บีเอ็มไปไหนวะไอ้บัส
ไหนวะ
ไปดูด้วย เอากูถามหาบีเอ็ม
เออหลุยหลุยหลุย สรุปเอาแก๊งไหน
โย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 
เขาคิด เขาคิดอะไรอยู่วะไอ้เหี้ย
พี่เปาเป็นลูฟี่จริงด้วย
ลูฟี่
ผมไปดูมาเนี่ย
ไอ้ควยไอ้กรวด ไอ้ดาวเทาไอ้ควยไอ้กวด ไอ้กวด
แบบทรงแกไม่น่ามาทำอะไรแบบเนี้ยกูว่า
ใครเคยไปเป็นตำรวจดาวเทา
รูเปา
ชีวิตมึง
รูเปา
กบฏมึงอยากไปเป็นตำรวจเดี๋ยวมึงอาจได้สลดไอ้ควย
รูเปาไอ้ยังมีปล่อยท่านี่ด้วยนี่นี่กูจำท่านี้ได้ท่าไหนวะบัตรยางยืดท่าไหนวะ
มันเหลือสิบสี่นาที
แป๊บนึง
จัดได้หรอ
ดีว่ามาทำงี้ก่อนวะบัตรยางยืดอะชอบมาทำงี้ก่อนป่ะ
ขึ้นบันได
มาทำงี้ก่อนป่ะ
ขอแม่ไอ้
ดูคอมเมนต์ดิดูคอมเมนต์ดิโอ้โห
รถพี่บิลลี่บนรถหน่อยพี่ไปผมป่ะ
ไหนอ่ะ
หาอะไรทำพี่
เป่าฟี่บ่าวเพชร
ไปเด็ดไปเด็ดหาอะไรท
กูปวดหัวเลย กูว่า
ใครนะ
กูว่าเขาน่าจะไม่ได้คิดเองหรอกเนี่ยกูว่าทีมงานเขาน่าจะจัดให้อ่ะ ครบเซตเลยเฮียหมวกกางเกงรองเท้า เสื้อ
เดี๋ยวกูไปหาเฮ้ยเอางี้ใครใครรถว่างมั้งครับพาผมไปที่
กูดูท่านี้ดิ
ำโหลเวลาแก๊งยกจะได้
กูไม่ได้คิดเองอันเนี้ยมีคนเขาจัดมาให้
อ๋อทีมคอนเทนต์
ไม่มีคนสั่งมันมีคนเด็กมันสั่งมาแล้วเก้าร้อยกว่าบาทไงใน Shopee อ่ะไม่ใส่ก็เสียดายตังค์ไง
โอเคพี่
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
คุ้มพี่คุ้มคุ้มพี่นี่คุ้ม
ใส่ยันไลฟ์สดอ่ะ
คุ้มจัด
แล้วเขามองกูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
รูเปาเขา
ไอ้กองกำลังข่าวปลดเล่นกูยับแล้วน่ะ
ใช่เหรอพี่
ไม่มันไปเม้นมันมันมันเป็นคอมเมนต์เฉยๆมันยังไม่แชร์
อ๋ออ๋อ
ถ้ามันแคปในรู้มือเลย
ถ้ามันถ้ามันเอาพี่ไปแชร์ในเพจไปเนี่ยรู้มือเลยอะ
โอ้ถ้ากองบัญชาการข่าวปลดมันบอกว่าพี่พี่เปาอะไรนะใช้ทีมงานเดียวกับพี่พี่บี้เดอะสกาเหรอจับแม่งจับมาละ
เอาแล้วมีมีจับมาแล้วกูรู้สึกแปลกๆแล้ว
ถ้าถ้าจับเนี่ยขนลุกละ
มันก็ตีนเนี่ยเนี่ยมันก็ตีน
มันจับพอมันจับเสร็จแล้วขนลุกเอ้ยกูไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันเอากูพอละพอละ
ไม่หรอกพี่มันไม่ยุ่งอะไรพวกพี่หรอก
ไม่แน่
หมายถึงว่าแบบพี่ไม่ทำอะไรผิดไงเขายุ่งกับพวกที่แบบเบียวๆอะไรเงี้ย
มันบอกว่าใช้ที่กูบอกว่า
อย่างเช่นโอชาอะไรเงี้ยน่าจะยุ่งอยู่
ไม่นะ
เบียวๆอะไรเงี้ย
มันยังเล่นมันยังเล่น FiveM อยู่เลย
อ๋อ
มันยังเล่นข่าว FiveM อยู่เลยไม่ประมาทหรอกครับ
โอเคครับพี่
เป็นรถใส่กูยับอะ
มันน่าจะแบบมาจับแล้วพี่มันมาจับแล้วต่อไป
ไม่มันคำว่าจับเนี่ยมาละคือเขาเรียกสัญญาณไม่ดี
เขาเรียกว่าส่งสัญญาณเตือนใช่ไหมพี่ alert alert ขั้นแรก
แบบมาจับนี่คือเน็ตเน็ตเริ่มเน็ตเริ่มเน็ตเริ่มมีปัญหา
เน็ตเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาผ่านสายแลน
มันจับจับละพี่พี่จับเนี่ยเอาละเอพี่ที่พี่แบบพี่แบบมีพอพาอันรอเรือสระอีไม่เอกเนี่ยพี่เนี่ยเรียบร้อยละ
แบบก็
save ไปก่อน
เออใส่สุดด้วยตัวเนี้ยเพจเนี้ย
โอ้ยรออะไรอ่ะมันเล่นเป็นเดือนอ่ะ
เนี่ยการันตีไหมครับ
แล้วยิ่ง
ขยี้แบบขยี้แบบจนกว่าจะแบบ
เราเราเรายิ่งไปปกป้องอ่ะเรียบร้อย
ไปโดนคู่อ่ะพี่โดนคู่อ่ะ
เกมเกมยาวอ่ะเกมยาวอ่ะ
แล้วแบบเขามีคนสายข้อมูลสายอะไรด้วยนะพี่
เอ็มดีเอ็มดีเอ็มดี
ร้าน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 
พี่
เจอกันพี่เจอกันพี่
เจอกัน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 เบอร์พี่หนึ่งสามแปดหนึ่งนะจะเจอ training ก็ได้นะตลอด
หนึ่งสามแปดหนึ่ง
ไม่ร้านบนเพื่อนร้านบนเพื่อน
ไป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 เจอกัน
ไปด้วยไปด้วยนิกแจ็คมารถอะไรอ่ะ
มารถสี่รถสี่ อ่าเดี๋ยวปั่นกูเนี่ย ลากเรายิ้มไปละ ไหนไปไหนหรอไหนไม่ได้ไปกับกูมันไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว อะไรของมึงเนี่ย อ้าว
ผมไม่มีรถพี่แล้วเราไปไงเราไม่มีรถ
บี เอฟ ไง บี เอฟ
บี เอฟ ผมขโมยมานะ
อะไร บี เอฟ เพิ่งเอามาจอดมันพังกันนะ
เทียบฟิล์มโอ้มึงตายอยู่
เอาแล้วเราต้องไปงานร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แก๊งอะไรครับพี่นี่อ๋อฮิโรชิเหรอครับ เดี๋ยวครับพี่ ผมครับพี่ พี่ผู้ชมครับ เหนื่อยว่ะพี่